สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
นี่นะคะ เราเจออะไรทุกคนดู
ดูส
เนิซึโกะ
ทันจิโร่ไม่ใช่
โอเค วันนี้นะคะ10 บาทเท่านั้น ปกติเราจะไปเจอตามห้างอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
หยอดเป็นร้อยอะทุกคน วันนี้เราจะมาหยอดทั้งหมด
ใช่
คนละ3ปองนะคะ
ย้อนรำลึกความหลัง
คนละ3ปองเกส กาซาปองนั่นเองนะคะ
กาชาปองใช่
มาค่ะ เราจะหยอดไม่อั้นนะคะ
อ่ะ
ไม่เห็นได้ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นเราต้องใส่อุปกรณ์ลงไปก่อน
อ๋อ ให้เกต หยอดก่อนเพราะแม่ไม่เคยหยอดนะ
อ๋อมาเดี๋ยว
นี่ครั้งแรกนะไปเลยค่ะ
ทุกคน เราจะมาลองอันแรกเลยนะ
อ๋อใส่เข้าไปข้างๆแล้วก็หมุน
ใช่แล้วเราค่อย
โอ้แล้วออกตรงไหน
นี่
อ๋อในช่องนะ
ออกอยู่ตรงนี้
โอเค
นี่เราได้กาชาปองมาแล้วอะ สุดยอดนะ
โอเค
อันนี้คือเราไม่มีอะไรเล่นใช่ไหม
เรายังไม่แกะค่ะ
เรายังไม่แกะใช่ไหมเราต้อง
เดี๋ยวเราไปแกะที่บ้านอ่ะ น้องเกดแล้วน้องเกดใส่กระเป๋าน้องเกดไว้ไหนนะ
โอเค ดัง
โอเค
อันนี้มัน
คนละ3 ลูก ดูดิใครจะได้อะไร
เดี๋ยว
โอ้ เจ๋งอะ
มันสุดยอดมากเลยนะคะ
เขย่าเครื่องได้ไหมเกดโอ
นี่นะคะมันมีไม่ใช่ของทันจิโร่ด้วย
้
นี่
เอาเหรอ ไม่เห็นรู้เลย
มันมีซ่อนไว้ว่าหาดูสินะ
อ๋อ
ที่มันเป็นสัตว์ประหลาดในเรื่องอะ ลืมชื่อ
ตลกอ่ะเอาเดี๋ยวเอาอีก
ดวงสวยเหรียญละ
อ๋อเหรียญละไม่ได้เหรียญโทษที
เราต้อง มันต้องเปล่งแสงไหมตามแบบ
ใช่ใช่ใช่เกตเป่งได้เลย เกตเป่งใส่ได้เลย สีขาวอีกแล้วเกต
ใจเย็นพี่อันนี้ยังดวงดีไหนอ่านนี้ อ๋อ Demon Slayer อันนี้อ่านไม่ออกนะทุกคนอ่านอันนี้ออกอย่างเดียว
โอเคมาตามแม่บ้างเร็ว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 
โอเคตามมาหาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้
ตอนสมัยก่อนอะฟ้าผ่ามันจะมีหยอดเหรียญแบบนี้
อ๋อ
แล้วมันก็ไม่ได้หมุนอะไรมากมายขนาดนี้ตื่นเต้นเหมือนกันนี่ครั้งแรกเลยนะใส่เข้าไป แล้วก็หมุน ทุกคนแบบ สีขาวไม่เอาเฮ้ยไม่ใช่
อันนี้ ได้เลย
แต่ไม่ใช่สีขาว
ไม่คือ
คือแม่ถูกดวงกันไง
อันนี้มันกาชาปองด้านล่างหรือเปล่าเนี่ย
ตกใจหมดเลยใช่อันนี้มันคือของข้างล่าง โอเคโอเคขอ
สุดยอดมากว่าหามีดวงมากสุ่มด้านบนได้ด้านล่าง
ให้ได้สักอัน ขอให้ได้สักอันก็พอนะคะทุกคนใส่เข้าไปค่ะ
สู้เยอะนะคนในนี้
ไม่มีอะเกสมันไม่ออกมา
ว่าหาหมุนไม่สุดหรือเปล่า นี่ไงมาแล้ว
ได้เลย
เดี๋ยวนะ
นี่ทันจิโร่แม่เอาเนซึโกะอันเดียวก็พออ๋อเห็นแล้วเนี่ยเกสมันเป็นพวงกุญแจ
มีดวงเหมือนกัน จริงจัง อ๋อ ใจเย็นใจเย็น
อันสุดท้ายแล้วนะ
แล้วมันมีทั้งหมดกี่อันเนี่ย
อันสุดท้าย
จะได้เนสโกะไหมทุกคน ได้กาชาที่เนซึโกะด้วยเหรอ มาหาได้อะไรอ่ะเฮ้ยมาหาได้สองอันเลยแล้วก็มีดวง
ใช่ สองอันเหมือนกัน
ใช่อันนี้เขาล็อกไว้กาชาล็อกเปอร์เซ็นต์ไว้
โอเค ไปเราไปเปิดกันนี่ค่ะเกิดจะเปิดน้องต้องมีพร้อมก่อนนะคะตัวละ 3,400 เองค่ะไม่แพงค่ะทุกคนกับ
อ๋อ อันนี้เราซื้อ 3,400 นี่เราลงทุนเพื่ออัดอันนี้โดยตรงใช่ไหม
อันนี้ดีค่ะเพื่อกาชาปองอันเดียวนะคะ
ใช่
เราเห็นน้องแล้วล่ะค่ะแต่เห็นไม่ชัด แกะยังไงทีนี้
เราก็ต้องไปเอากรรไกรที่อยู่ข้างๆป้าพามา
โอ้เหรอคะ
ใช่
โอ้อยู่นี่เองค่ะ โอ้โห 10 บาทไม่คุ้มอะเกต
นี่นะทุกคน คุ้มได้แก่ไง
ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะ <laughs> คือไม่คุ้มอะเกตอย่างนี้เลยนะทาดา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 
โอ้กลายเป็นโปเกมอน โปเกมอน
โปเกบอลเหรออันเนี้ยตัวโปเกบอลเหรออ่ะ
ใช่ คล้ายโปเกมอนโปเกมอนคล้ายตัวโปเกมอนมาก
โอ้ยน่ารักน่ารัก น่ารักกระป๋องน่ารักดีอะเกตกระปุกคือแพงเพราะอันนี้นะคะอันนี้ไม่เกี่ยว
อ๋อ
มาแล้วมาแกะเลยเนซึโกะเนซึโกะ
ก็ ภาพสุดสมจริง
ดาบพิฆาตอสูรค่ะ กาชาปอง
กาชาปองราคา10 บาทนะทุกคนมาดูกันมันจะมีอะไร
ถ้าข้างในไม่ใช่เลยอะเกทาเลยนะ
เออข้างในไม่ใช่
หมายถึงปกเป็นดาบพิฆาตอสูรใช่ไหมแต่ข้างในมันไม่เกี่ยวกันไงขนาดอันนี้มันยังไม่เกี่ยวเลยเกสมันก็สามารถเป็นไปได้นะไม่งั้นจะราคา10
เออ
บาทได้ไงเห็นแล้วทุกคนสีน้ำเงิน ไม่บอกด้วยว่าคืออะไรใช่มาเห็นพร้อมกันนะ1
ใช่เหรอ
2เอ้าแกะไม่ออก นี
เฮ้ยนี่มันยูกิ
่ อ๋อยูกิ
เวอร์ชันตัวฟ้าทั้งตัว แล้วเราดูคาง ดูคางทำไมยูกิมีคางหนามด้วย
อ้อมมากค่ะอะไรมาก
ยูกิมีคางหนามด้วยนะ
ค้างหนามที่ไหนละผมเขา
อ๋อเนี่ยนะทุกคนเนี่ยยูกิเนี่ยคางหนาม
นั่นผม
อ๋อ
โอเคต่อไปค่ะตัวต่อไปนะคะ
นี่ไม่ใช่เปิดมาก็ได้ยูกิอีกรอบนะ
หูอันนั้นแรงไปเก๊ตัวอะไรก็ได้ไม่หวังในสโกะก็ได้แต่ขออย่าซ้ำอ่ะ อย่าซ้ำเห็นแล้ว
กาชาซ้ำดวงไม่มีไงวะฮะ อะไรอะไร
สี
เดี๋ยว
เขียว
เฮ้ยทันจิโร
เอาไม่ใช่ ฮัน่จิโร่ใช่ไหม
ใช่
ฮันจิโร่ทำไมสีนี้อ่ะ
ทันจิโร่เวอร์ชันหน้าตาแปลกไป ทันจิโร่เวอร์ชันหน้าตาแป่ลกไป
ฮันจิโร โอเคมาค่ะตาน้องเกดบ้างนี่ตัดผมทรงใหม่ด้วยค่ะทรงทูฮีค่ะ
นี่นะ ใช่ดูพีแล้วนี่นะทุกคนมันคือ กาชา นี่กาชาเลยทุกคน
ต้องแกะก่อนไม่แกะเหรอ
ใช่อันนี้
อ๋อเปิดได้เลยเหรอ
โอ้
โอ้โห
อันนี้มีประกอบด้วย
วางสิวางสิอุปกรณ์เหรอ
นี่อ๋อใส่ชาร์จทุกคน
เฮ้ยจริงเหรอไหนแกะประกอบเลยแกะประกอบให้แม่เกดมีเลย
ใช่ใช่ แกะไงล่ะนี่
เอากรรไกรที่อยู่ข้างๆปาปาพาค่ะ
อ๋อมันมีรอยแกะออกอยู่ ต้องไปเอาสายชาร์จก่อนทุกคนไปเอาสายชาร์จโอเคทุกคนเราได้แล้วเราจะมาถอดประกอบกัน
ถอดประกอบแล้วสร้างใหม่
ใช่เดี๋ยวดูก่อนนะ
หมดเวลาค่ะ
ใส่ยัง อ๋อ
หมดเวลาทุกคนไม่เสียเวลาดู
นี่นะทุกคน เราจะใส่อย่างนี้นี่แล้วก็ใส่อย่างนี้นี่
อ๋อ อ๋อฮะ
นี่เป็นปอกอย่างนี้แล้วเราก็ใส่ปอกประมาณนี้
อ๋อฮะ อ๋อ
นี่
ทาดา
เราได้แล้วทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยอย่างน้อย
10 บาทก็โก้ดีนะ
เออเก๋ๆ
เฮ้ยพอดีเป๊ะเลยเนี่ย
โอเค
สุดยอดมากเท่มากเฟี้ยวเฟี้ยว
อยู่เฉยๆหน่อยได้ไหมคะมองไม่ซัดเลยค่ะโอ้โหขอดูก่อนค่ะทุกคนโอ้โหอะไรเนี่ย
นี่ทุกคนเอาไปดูได้เลย โอ้โหก็คือคนดวงดีอะนะโอกาสสุ่มได้ของแรงขนาดเนี้ย
น่ารักอ่ะเอาโอเคแกะเลยเนซื้อเกาะเนซื้อเกาะเนซื้อเกาะ
ไหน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 เฮ้ยเราต้องเอากาชานี้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมันไม่ลุ้นไง
<laughs> ลีลามากตบไหมทุกคนจะได้จบ
เดี๋ยวมันแกะไงนี่เหรอ
ไม่เอานิ้วนะคะไม่ต้องแทงเข้าไปถึงนิ้วนะคะ
นิ้วขาดกันเป็นเต้าหวยสอง
<laughs> หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ทุกคน
ไหนยังไม่เห็นค่ะ
นี่ทุกคนยูกิตัวที่สอง
ตายแล้ว ยูกิคู่แฝด
ได้ยูกิสองตัวทุกคนกาชาล็อกเลดตัวเลยกาชาล็อกเลด
ไม่อันเลยดีกว่า
อันนี้ถ้ายังเป็นยูกิอยู่นี่
ไม่ใช่ยูกิเป็นตัวนี้ค่ะ
กิงก้า
<laughs>
ถ้าใช่นี่หาเลยนะว่าหา
เห็นยังคะเห็นยังคะ
ไม่เห็นดำดำมันพลิก
ดำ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  อะไรอะ <laughs> ไม่จริงแกไม่จริง
ล็อกเลย
ล็อกไม่จริงแก
กาชาล็อกกาชาล็อก
โอ้ยทำแบบนี้ไม่ได้
กาชาเขาล็อกนะทุกคน
ไม่ได้ทุกคนทำอย่างนี้กับเราไม่ได้
กาชาเขาล็อกเลททุกคน
เสียใจอ่ะไม่ได้ตัวผู้หญิงสักอันเลยอ่ะ
เขามีโอกาสออก ใช่ มีตัวผู้หญิงอยู่หนึ่งอันนะทุกคนนี่เขาจะเขียนอยู่อย่างนี้นะ
ดูนี่ ไหน
มีทันจิโร่
อ่า
ยูกิเนซึโกะเซนิสึหมูป่าชื่ออะไรสักอย่าง
อ่า อ่ะฮะหมูป่ะ
หมูป่าชื่ออะไรนะปันปัน ใช่อิโนสุเกะ
อิโนสุเกะ
ใช่
ต้องถามเด็ก
หมูป่าชื่ออิโนสุเกะนะ
อ่า โอ้ตายไม่ได้อะไรเลยเก
ไม่ได้อะไรที่ไหนได้แต่ตา
ด เออจริงเอาตุ๊กตาไปเล่น
เฮ้ยแต่เนื้อดีมากทุกคนเฮ้ยมันดีมากมันดีมากลองจับเนื้อสัมผัสดู
ไหนเป็นอย่าง โอ้ดีอ่ะเรามาทำสายของแมสได้เลยเกดไม่หนัก
ใช่เราไปทำสายคล้องแมสต่อเลยนะ
ไม่หนัก
ไม่หนักใช่ไม่หนัก
เออ
แล้วก็ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นภาพกระดาษทุกคน
อ๋อไม่แม่คิดว่ามันยางๆแหละแต่นิ่มดี
แต่ว่ามันเป็นยางคุณภาพ
จริงๆเอามาทำสายคล้องแมสดีกว่า
เนี่ยทุกคนมันเหนียวมากนะยางเนี่ยดูแล้วก็ขาด
ขาดดิแล้วดึงอย่างนั้นน่ะโอ้โหไปแล้วค่ะทุกคน
ใช่ทุกคนนี่เราต้องแกะออกมาให้หมด
เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บ
คลิปใหม่แน่นอน บ๊ายบายปุ่ง